ก็อังกฤษนะครับเสมออเมริกานะครับ 0-0 นะครับ ใครให้ดูก็คงคิดเหมือนกันว่าอังกฤษก็ไม่ควรชนะเลยนะครับเขาได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น เกมแรกเนี่ยถล่มนะครับอิหร่านมาครึ่งโหลวันนี้มันก็ว่า ลูกมือหมดนะครับ ทำอะไร อเมริกาไม่ได้เลยนะครับโอกาสมาเสียวน้อยมากนะครับ ยิ่งครึ่งแรกเนี่ยเป็นรองอเมริกาชัดเจนเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยฟุตบอลมันจะใกล้กันแล้วกลายเป็นว่า อเมริกาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรองในก่อนเกมเนี่ยกลับได้ดีกว่านะครับ ผมมองว่าอย่างหนึ่งคือแผนนะครับของ อเมริกาเนี่ยวันนี้วางไว้ดีๆมากนะครับในเกมรับนะครับ การยืนตำแหน่งแล้วก็วินัยของนักเตะทุกคนเนี่ยมันยอดเยี่ยมนะครับ ในการป้องกันนะครับเกมรุกของอังกฤษ จากต่อมาผมว่าอังกฤษ การจัดตัวชุดเดิมแล้วก็ ใช้แบบเดิมเนี่ยบางที ฝั่งตรงข้ามเขาอ่านออกว่าเล่นยังไงนะครับผมว่าตอนนี้เซาธ์เกตอาจจะต้องมองแล้วว่าเกมต่อไปเกมสุดท้ายเนี่ยนะครับในการเจอกับเวล ถึงแม้ว่าต้องการแค่แต้มเดียวนะครับก็จะเข้ารอบแต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับทีมหน่อยนะครับตั้งแต่อย่างโฟเดนนะครับอย่างแจ็คกีริชนะครับพวกนี้นะครับ อาจจะต้องมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงบ้างนะครับเพื่อให้ทีมมันหลากหลายมากขึ้นนะครับ ยังคิดว่าอังกฤษ คงไม่พลาดนะครับในการเข้าน็อกเอาท์แต่ว่า จะไปถึงแชมป์อย่างที่หลายคนหวังไหมถ้ามองจากวันนี้นะครับผมว่ายากครับผม